พ่อหลวงพ่อเรียกแขกเลยหลวงพ่อบอกไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้กูก็หนีแล้วน้ำมันมันเหม็นหลวงพ่อบอกอยู่ไม่ได้แล้วน้ำมันนี่นี่ อันนี้ของดีจากปกติใส่อันนี้มา วันละสิบโต๊ะทุกวันตอนนี้หลวงพ่อบอกไปก่อนละโยมโกยไปเลยน้ำมันเหม็นใครจะอยู่เนี่ย โอ้ตายนี่ยังพอเนี่ยอันนี้น้ำจืดอ่ะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวนก อันนี้ปูขายไม่ได้ขายได้ยังไงอ่ะก็ตายแขกก็ บอกพี่ช่วยโทรไปบ้านขายบ้านบ้านผัวบอกช่วยซื้อปูปูหน่อยโอ้ยไม่กินหรอกน้ำมันโอ้โหนี่คนระยองไม่กินแล้วคงเทพไหนจะกล้ากินเอาหอยเอาหอยจะไปไหนเดี๋ยวจะปล่อยลงเลมหอยหอยลองเลย อย่าปล่อยนู้เลยปล่อยไปก็ตายแช่ไว้ก่อนนี่ปลากระพงวันนี้สิบตัว เมื่อวานลงมาเดี๋ยวตายเหลือ ต้องแช่น้ำแข็งแล้วจะไปไหนจ๊ะ ลูกน้องกินเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดให้หลวงพ่อ
อ้าว
อ้าวหลวงพ่อไปแล้ว
หลวงพ่อไปแล้วโอ้ แล้วใครจะมาช่วยช่วยตอนไหนจ้าเพราะว่าไม่มีเงินจะใช้แล้วจ้ะโนนกุ๊กลูกน้องหาหกคนโนน หาหกคนนะจ้าไม่ใช่น้อยๆ ขายไม่ได้ หนูทำไงแล้วเนี่ยแล้วหน่วยหน่วยงานไหนช่วยก่อเร็วเร็วร้องไปกี่หน่วยงาน บทเรียนก็มีครั้งที่แล้วก็มีไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะบทเรียนเนี่ยตั้งแต่เอาข้าวอะไร เรียนหลายหลายรอบแล้วไม่มีใครครั้งที่แล้วได้สี่หมื่นรอบเดียวจบสามหมื่นไม่ได้อะไรเลยได้ทั้งที่ต้องรับผิดชอบช่างลูกน้องนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ปิดร้านตามน้องแหละ แม่ครัวบอกเอาเราเจ๊จะเอาตังค์ไหนใช่อ่ะเดี๋ยวฉันให้ไปก่อนร้อยสองร้อยก็ก็ต้องให้เขาทำไงอ่ะว่าเขาไม่มีอ่ะเราเขากินรายวันอ่ะ เราก็ไม่มีจะทำไงมันจะขายของเนี่ยนี่เดี๋ยวของก็แบ่งกันไปกิน จะไปไหนก็ทะเลก็ก็ลงไม่ได้น้ำมัน แล้วเมื่อไหร่จะได้ขายเยียวยา ก็แต่รอรอรู้อยู่ไอ้น้ำมันเซ็ตน้ำมันเม็ดทันน้ำมันถ้าไม่ได้แล้วมีปัญหา
โอ้โหเยี่ยมจริงๆ
โอ้ย
แล้วแล้ว